ตัวร้าย หลอกให้นางเอกเกลียดพระเอกแอคชั่น R18 ผจญภัย เอชแฟนตาซี ฮาเร็ม ศิลปะการต่อสู้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแก๊งเพลย์บอยจอมวายร้ายกลับชาติมาเกิดในต่างโลก หลินเฟิง หวังเจี้ยนกล้าดียังไงมาจับเพื่อนสมัยเด็กของฉันมายุ่งกับเธอ สู้เสียน ฉันอยู่กับเขาด้วยความเต็มใจ หลินเฟิง ไม่มีทางคุณกำลังโกหก ไม่มีทางที่คุณจะใส่ชุดเมดเป็นอย่างอื่น หวังเจี้ยน ไม่ใช่แค่เธอ ก่อนที่หลินเฟิงจะเข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึงด้านหน้าของเขามีผู้หญิงหลายคนปรากฏตัวขึ้น ทุกคนแต่งกายด้วยชุดสาวใช้เมื่อเห็นผู้หญิงเหล่านี้ความโกรธของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก หลายคนเป็นผู้หญิงที่เคยรักเขามาก มีคู่มั่นครูเจ้าหญิงผู้เย็นชานางฟ้าอมตะและสาวงามอีกมากมาย อย่างไรก็ตามหลินเฟิงเป็นเพียงตัวเอกคนแรกที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำมือของหวังเจี้ยน เกมเพิ่งเริ่มต้นเมื่อความปรารถนาอันชั่วร้ายของหวังเจี้ยนไม่มีขอบเขต รายละเอียดฉากเซ็กครั้งแรกในบทที่ 57 บทที่ 1 กลับชาติมาเกิดหวังเจียน 25 ปีปักกิ่งประเทศจีน เขาเป็นสมาชิกหลักของการชุมนุมของแฟนทอมชีวิตของเขากำลังไปได้ดีเพราะเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์กับรัฐบาลในประเทศจีน อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่เกิดโรคระบาดขึ้นในโลกและแม้แต่หวังเจียนยังติดไวรัสมรณะตัวนั้นเขายังคงอยู่ในหอผู้ป่วยฉุกเฉินเป็นเวลา1 เดือนก่อนที่จะเสียชีวิต ความตายเป็นปรากฏการณ์ที่สรรพสัตว์ต่างหวาดกลัวโดยสัญชาตญาณ มันเป็นเพราะความกลัวตายของพวกเขาทำให้พวกเขามีสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอด เหตุผลที่กลัวความตายนั้นง่ายเป็นเพราะไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังความตาย วิญญาณของพวกเขาถูกทำลายหรือไม่ พวกเขาหลอมรวมเข้ากับจักรวาลหรือไม่ หรือพวกเขาประสบกับการเกิดใหม่ พวกเขาเข้าสวรรค์หรือนรกตามกรรมที่เกิดมา ทุกอย่างไม่เป็นที่รู้จักความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ทำให้สัตว์ทั้งหลายกลัวความตาย หวังเจี้ยนก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวความตายเช่นกัน เขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอด เขาใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับการรักษา แต่โชคไม่ดีที่มันทำให้เขาต้องจบชีวิตลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตาม หวังเจี้ยนรู้สึกไม่สบายแม้ว่าจะตายไปแล้วก็ตาม เขาลืมตาขึ้นอย่างงัวเงียและรู้สึกเหมือนถูกแสงจ้าบดบัง หวังเจี้ยนหลับตาโดยสัญชาตญาณเขาลองอีกครั้งหลังจากนั้นไม่กี่วินาที อย่างไรก็ตาม หวังเจี้ยนลืมตาขึ้นช้าๆในไม่ช้าการมองเห็นของเขาก็ปรับเข้ากับแสงสว่างอย่างรวดเร็ว และเขาก็มองเห็นได้อย่างชัดเจน หวังเจี้ยนมองไปรอบๆและสังเกตว่าเขาอยู่ในห้องขนาดใหญ่ที่ทำจากหินและไม้กระดานสีเทา ห้องค่อนข้างเย็นแม้จะไม่ได้เปิดแอร์ก็ตาม บนเพดานมีหน้าต่างเล็กๆที่ช่วยให้แสงเข้ามาในห้องสถานที่นี้คืออะไรหวังเจี้ยนสงสัยในช่วงเวลานี้เขารู้สึกปวดหัวอย่างมาก ความเจ็บปวด